ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมงคลสมัย 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายทรทันศรัทธาบุญ และ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี รายวิชา ศาสตร์พระราชา ขอร่วมร้องเพลงภูมิแผ่นดิน ถวายเป็นพระราชกุศล และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แด่พระบาทสมเด็จชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ได้รับพระราชทานนามราชภัฏและตารัญจกร ให้กับชาวราชภัฏทั่วประเทศ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีใครเรา ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย
แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนอง พระทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย อุ่นใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกิดไกลภูมิพลมหาราชา
อาองค์สุริศรีมีธรรมทรง ปกครองอย่างทรง พระเมตตา
บุตรบิดรเหล่าประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน
เทิดไทยนอบน้อมเทิดทูนทานเหนือเกล้า สราญนาเนาหาไทยสุขล้ำสมจริง เทิดแพ้วพิพัฒน์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล อาองค์สุริศรีมีธรรมทรง ปกครองอย่างทรง พระเมตตา
ที่ต่อเราประชาทุกร้อนใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินถิ่นนี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน
เทิดไทยนอบน้อมเทิดทูนทานเหนือเกล้า สารานาเนาหาไทยสุขล้ำสมจริง เทิดแพ้วพิพัฒน์เทพไทยพ่ายแพ้สิ้น นวมินทร์มหาราชาภูมิพล